กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นชะนี ชะนีเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับลิง มีแขนที่ยาวและมีเสียงร้องโหยหวน ที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นชะนี คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองจะถูกหลอกลวงในเรื่องของความรัก การที่คุณฝันเห็นชะนีจึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ ไม่มีเลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นชะนีนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้คุณยังไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น